สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย เบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ วันนี้แม่มัดก็ มาพามาเบิ่งเด้อค่ะ บรรยากาศยามเช้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อเบิ่งบรรยากาศแสงอ่อนๆเด้อค่ะ มาเบิ่ง บรรยากาศยามเช้านำกัน ตื่นแต่เช้าแต่ดึกเด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดที่เข้ามาผู้ใดที่ตื่นแต่เช้าก็มารับชมบรรยากาศยามเช้านำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พระอาทิตย์กำลังขึ้น เป็นวิวธรรมชาติเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เบิ่งอู้ยอากาศดีแรงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สองข้างทางเด้อค่ะพี่น้องเบิ่ง เบิ่งพระอาทิตย์ เบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อยามเช้า อากาศดีจ้ะ ยามเช้าอู้ยเบิ่งวิววิวสวยเด้อค่ะพี่น้อง ท้องทุ่งนาข้าวบ้านเราเด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดคิดฮอดบ้านก็ เบิ่งภาพวิวสวยๆเด้อค่ะ นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆเด้อค่ะพี่น้อง พระอาทิตย์กำลังขึ้นกำลังขึ้นสาดแสง วิวกำลังงามเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ผู้ใดที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ มาชมบรรยากาศตอนเช้าเด้อจ้า บรรยากาศวิวบรรยากาศตอนเช้านะคะ เบิ่งวิวบรรยากาศตอนเช้านำกัน อากาศดีค่ะ นี่แสงพระอาทิตย์ตอนเช้า อากาศกำลังเริ่มเย็นแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มเป็นหมอกเป็นหยังแล้ว
จะสามารถฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมประชากรร้อยละเจ็ดสิบห้าได้ภายในหนึ่งเดือนก็คือเรียกว่าไม่เกินไม่เกินธันวาคม สัปดาห์นี้ แล้วก็นักไฟเซอร์นะคะ ที่จะมาหารือกันในการ